เลยเออ
เฮ้ย
<laughs> จับได้ นี่
มันสะบัดหางอย่างแรงเลยอ่ะ
เออนี่ มีกระดงกระดิ่งควายสวยมากครับคุณผู้ชม นี่ กินฟางอยู่นี่ครับ น้องควายกินฟาง <laughs> น้องควายกินฟางอยู่ นี่ มัมมัมฟางเลย โอ้สวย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  <laughs> นี่นี่สวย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  เคี้ยว อ่าเจ้าทุยอยู่ไหนครับนี่ เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว ดูควายกินฟางกันครับ คุณผู้ชม ตัวงามๆให้ได้ไปเลี้ยงสักคู่นะ <laughs> นี่ โอ้สวยงามครับดูฮะ นี่สวยงามสวยงามนี่ นะดู
นี่กัด
อืมไม่กัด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 
กัดนิ้ว จับได้
จับได้จับได้ ควายควายเขาเรียกควายดูควายน้อย
วิเป
ควายน้อยควายน้อย
กล้าจับด้วย
นี่ควายน้อยควายน้อย
ม้ามันคันมัน
ว้าย อ่านุ่นมากิ้งอยู่นั่นครับคุณผู้ชม
คันคัน
นู่นดูดูดู
ได้ไปเกาให้หน่อยสิ
<laughs> หมาตีลังกา หมาตีลังกาเล่นอ้าวเฮ้ยโชว์แล้ว <laughs> อ้าวเชือกเชือกเชือกติดขามันนึกว่ามันนอนเล่นเฉยๆ <laughs> เชือกติดขานี่เองโอ้เจ้าที่เจ้าที่กำลังไปเอาออกครับ อ๋อเชือกไปติดขามันนี่เองอ๋อนึกว่ามันโชว์ที่ไหนไม่โชว์
เขาโชว์
เครื่องติดขาเชือกติดขา
เขาคันหลังเขา
เออดูนี่นี่แม่ลูกคู่นี้สวย นี่ เออแม่ลูกคู่นี้สวย
ตามอุ้ยเห็นนมด้วยอ่ะอันนี้กิน
เออ
เอามาถ่าย
หญ้า
นะ
ยืนได้ถ่ายควาย
มีนมด้วยเหรอ
ข้างล่างอ่ะ
อ่ามีข้างล่างนะครับเด็กเห็นนมด้วย <laughs> โชว์นมโชว์นมโชว์นม
น่ากลัวควาย น่ากลัวควาย
อ่า
ถ่ายมาน่ากลัว
อืม โอ
แต่แต่ได้
้สวยสวยสวย
ตัวเนี้ย
เออ นะครับนี่
จับได้แต่มันน่ารัก
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้กลายเป็นสัตว์อนุรักษ์ไปแล้วนะ <laughs> เมื่อก่อนเลี้ยงเลี้ยง เพื่อการเกษตร นะครับเนี่ยดูกินอร่อยอร่อยนะครับ กินฟางกิน ใช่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 ไม่ธรรมดานะเดี๋ยวนี้นะตัวตัวแม่ลูกคู่หนึ่งก็หลายหลายหลายหมื่น หลักหมื่นเลยละ หลักหลายหลายหมื่นเลยนะครับเนี่ย สวยครับแม่ลูกคู่นี้ บาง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 เดี๋ยวนี้หาไม่ค่อยจะมีแล้วนะส่วนน้อยเดี๋ยวนี้ก็เริ่มเริ่มหันกลับมาเลี้ยงวัวกันซะเยอะแล้วนะครับ อันนี้ควายน้อยให้ดูด้วยนี่เลย ลูกวัวลูกลูก คุณผู้ชม สวยงามสวยงาม